ตัวนู้นครับ ตัวนู้นปีกหักไปแล้วครับ
ลมแรงจัดครับ
โอ้ยตายแล้วนกเหยี่ยวตายแล้ว โอ้ฝูงนี้เอา ไปไปไป แผนตามไม่ทันครับ นี่กองเพลนครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาไล่นกครับวันนี้ ไม่ได้ออกหา ล่าที่ไหนครับมาไล่นกครับนกสายครับ มันมีแต่ค้างคาวสายนี่นกสายครับ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับฝูงนกครับ ฝูงนกกระจาบกินข้าวครับนู่นไปลงไปนู่นครับ ดูครับ เยอะขนาดไหนครับ ดูกันครับ วันนี้พามา ชมฝูงนกกระจาบครับ นี่ฝูงครับ โอ้เหรอบินครับ ฝูงนกกระจาบครับวันนี้ ไล่ไม่ไหวครับนะครับ กินข้าวครับ เดี๋ยวผมจะไล่ดูครับ ง่วงครับ ไปแล้ว ฝูงใหญ่ นี่ครับโอ้โห กินข้าว ไม่เหลือครับนะครับ เกลี้ยงแน่กว่าจะได้เกี่ยวครับ นู่นเป็นสายเลยครับ โอ้น่ะกินอีกแล้ว โอ้เสียงนก เหยี่ยวครับ ไล่นกกัน โอ้ฝูง
มาทันเว้ยฝูงใหญ่ไปแล้วสองฝูงเมื่อกี้
โอ้ไปถ่ายตรงนู้นนาตาเชา เพียบเลยเป็นฝูงอ่ะ ใหญ่กว่ารถ10 ล้ออีกอะ <laughs> ฝูงอะ เสียงเหี่ยวก็เบาแท้ ไม่แล้วขาตั้งกล้องมา เหมือนอีก ไม่หนี มาแล้วนี่ ฝูง แยกฝูงอีก
มาแล้วมาแล้วเนาะ นะพอไม่เห็นเพื่อนมันลงไหมป๊าป๊าป๊าลง
โอ้ โหนะครับ กินข้าวไม่เหลือครับหุ่นลงอ่ะโอ้ โห ลบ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  วันนี้ไม่มีการมาไล่นกครับ นี่ มาไล่นกกันครับวันนี้ ฝูงใหญ่ครับ นกกินข้าวครับ ข้าวยังไม่พอเกี่ยวครับต้องมาไล่
แล้วเนาะ นกสายนกสาย
หนูนก โอ้ ย้อนแสงหน่อย นี่
เคยดูแต่ค้างคาวสายครับพามาดูนกสายบ้างครับ <laughs> ที่เพชรบูรณ์ครับ
บ้านผมนกสายครับไม่ใช่ค้างคาว โอ้เรียบเลย กว่าจะได้เกี่ยวข้าวครับ โอ้ด้านครับ หมุนครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ซูมซูมซูม ค้างคาวสายยามเย็นครับ
มาแล้วหนึ่งฝูงนู่น
โอ้น่ะ เยอะมากครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าตัวเล็ก มันไกลครับ นอนในป่านู่นครับ
มาฝูงนู่นหน่อยใหญ่
ให้ดูฝูงใหญ่
ลงไว้ให้มา
ลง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 
ลงเลย
นี่ฝูงหนึ่งครับบนหัว โอ้ นี่ครับ ดูชัดๆค้างคาวสาย
ยันค่ำอะครับยันตะวันตกดินอะ
โอ้มาแล้วมาแล้ว วันนี้มาไล่นกครับนกกินข้าว เป็นฝูงเลยครับ นี่ฝูงหนึ่ง อ๋อ ตัวมันเล็กเกินไหม มองไม่ค่อยเห็น มันนี่ครับกลุ่ม มีฝูงนี้ครับ มูนะครับ ดำเมี่ยมนะครับ โอ้ย
นี่ลงแล้ว
นี่ครับกลุ่มนี้ครับ โอ้ โอ้ย กล้อง ไม่แล้วขากล้องมาสั่นหน่อยครับ เอาโทรศัพท์ถ่าย
พรานแกะนี่ถ้าไม่ไล่นี่ไม่เหลือเลยนะครับเนี่ย
ตะข่ายก็มีนะครับมัน <laughs> ติดแล้ว ปวดดีกว่ามั้ง
โอ้หมากินมันรู้
นั่นน่ะติดอยู่นะ
โอ้เขาจับเพียง หมากัดจับมัน ด้าน
นี่ต้องประทัดไล่ครับ มึนจริงๆครับแล้วก็วนมาลงใหม่ ครับดูฝูงนี้ครับมาแล้วครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมบ้างครับมุมมองครับ ดูฝูงใหญ่จะมาไหมครับ เราจะไล่กัน ทุกวันนะครับแต่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดู ดู มันเยอะขนาดไหนลองดูครับ เหมือนค้างคาวสายครับ โอ้เต็มเลยครับ จุดประทัดครับ ต้องจุดประทัดไล่มัน โอ้โหฝูงใหญ่ มาแล้ว ฝูงนี้ มันเห็นคนมันก็หลบครับ นี่ครับนกสายครับ นกสายของเราครับ มาไล่ทุกวันครับ ลมมาแล้ว นี่ครับโอ้ลมแรงครับ มาแล้วฝนจะมาหรือเปล่า
นกสาย
นี่ครับนี่ครับนกสายบ้านผมครับไม่มีค้างคาวครับ นกแท้ๆครับ
ถ้าอยู่เขาสาริกาอยู่บ้านหมีเป็นค้างคาวสายครับเขาได้ดิ
นี่ครับ
เหยี่ยวพี่นะครับโอ้เหยี่ยวครับเหยี่ยวย่อนแล้วครับ
โอ้ เหยี่ยวโฉบแล้วครับเหยี่ยวผม 4-5 ตัวโฉบแล้วนกมาโฉบใหญ่เลยครับ นู่นตัวนี้ก็ ใช้ได้ครับนู่น เหยี่ยว นู่นครับโอ้โหบินร่อน ชมกันครับชมกันครับนี่ครับ นกสายครับ นี่ครับนกสายครับช่วงค่ำนี่บินดีครับ
ยาวเลยอุ่นอ่ะ ยาวเลยชุดเนี้ยยาวเลยอุ่นอ่ะมาเป็นแถวเลย
โอ้นะครับดูกันครับนี่ครับนี่ นก กระจิบกระจอกครับนกกระจาบครับ โอ้หนึ่งครับ
พอลมต่ำพอลมแรงมันไปเลยต่ำโอ้กลัวนกเลย
เจอนกโฉบเดี๋ยวนกโฉบครับดูนกโฉบ
หนีนกเลยเมื่อกี้เนี่ย
นกผมก็จะโฉบครับ
เนี่ยพอลมแรงมันบินต่ำแล้วนกอ่ะ
นี่ครับ
เหี่ยวโชว์เขากลัวเหยี่ยวกลัวเหยี่ยว
ตัวเหยี่ยวครับ หลบเหยี่ยวครับ มาได้อีกฝูงนึง มีหลบมีหลบมีหลบ
หลอกมันได้อยู่ครับโอ้เหยี่ยวบินอย่างเดียวก็
นี่ครับ
มีเสียงร้องด้วยนะครับ
วาบวาบ มีเสียงไหมครับ นี่ครับช่วงค่ำๆเห็นชัดครับ
ครับยาวเลยครับ
นี่ครับบินต่ำเลยครับช่วง มีลมครับ
แรงต่ำ
ลมแรงครับ ดูนกกันชัดๆครับ
ดู เดี๋ยวดู มองไม่เห็นเลย
โอ้นี่เหยี่ยวนี่บินดีครับ ดูตัวนู้นครับ
ติ้วติ้ว
ตัวนู้นปีกหักไปแล้วครับ
ลมแรงจัดครับ
โอ้ยตายแล้วนกเหยี่ยวตายแล้ว
โอ้ตาย
นกเหยี่ยวตายแล้วตัวนู้น มีเสื้อ
ฝนก็จะมาแล้วครับครับโอ้มันตึ๊บเลยครับ
ช่วงค่ำครับนี่ครับ ช่วงค่ำครับ นั่งดูมันบินครับไล่มันครับ แพนไวๆครับ โอ้ เอา ไปนอน ตอนเช้าอีกรอบนึงนะครับเนี่ย ไป เดี๋ยวลาไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดติดตามทีมงานสาระนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ